Little Swimmer แพมเพิร์สว่ายน้ำสำหรับเจ้าตัวน้อยว่ายสบายซึมซับเร็วเพิ่มปริมาณ 6 ชิ้น ซื้อเลย
ถามเรื่องดูแลสุขภาพเห็นช่วงนี้ตุ๊บบ่อย
ไม่มี โตบ
เออ อ่ะช่วงนี้ตุ๊บบ่อยมีดูแลสุขภาพอะไรยังไงไหมคะ
ใช่ในส่วนของการตุ๊บแอกนะคะ ตอนนี้เราหายแล้วค่ะเพราะเราร่างกายเราแข็งแรงค่ะ
อืมแต่ปีเนี้ยก็บ่อยนะตุ๊บบ่อย
ใช่ค่ะ ใช้ได้เลยค่ะ แต่พอมันหายแล้วมันก็น่าจะหายเลยนะคะ
อ่า
ไม่แต่พอมันตุ๊บรัวๆต่อกันเงี้ยใบมีเขาเรียกว่าอะไรมาตรการในการแบบดูแลสุขภาพตัวเองเพิ่มขึ้นปะ
เออดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นไหม
มันตุ๊บคนละโลกอะสิใบก็เลยแบบรอบแรกเป็นไข้รอบที่สองอาหารเป็นพิษมันก็เลยแบบรู้สึกว่าเออมันก็คนละอย่างกันแต่ก็พยายามจัดสรรเวลาพักผ่อนให้มันดีขึ้นนะคะ
อืม
เออก็เลิกมากค่ะ
เออแต่มันไม่ได้ส่งผลระยะยาวใช่ไหมแบบตุ๊บที่เป็นโรคที่เป็นช่วงนี้
ไม่ค่ะไม่
อืม
แต่เข้าใจว่าภาวะตอนนั้นแบบร่างกายมันพักผ่อนน้อยมันก็เลยป่วยง่ายกว่าปกติหน่อยนึงค่ะตอนนี้ดีขึ้นละ
เออปีนี้ทำงานหนักแค่ไหนอะ
จริงๆปีนี้รวมๆเกือบทั้งปีก็ค่อนข้างหนักแต่ว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่เราแบบไม่ตูบแต่พอมาเดือน11เนี่ยมันดันแบบทุกอย่างมันเหมือนอุบัติเหตุอะค่ะมันรวมกันหมดชนกันหมดแล้วก็
อ่า อืม
กองแต่ละกองก็มีความจำเป็นต้องออกนะต้องถ่ายนะเราก็เข้าใจแล้วก็รู้สึกว่าเออก็แก้ที่เราง่ายกว่าแล้วก็ให้คิวเต็มที่อะไรเงี้ยก็เลยตูบค่ะ
อืม อืม
ตามนั้น
คนรอบข้างเงี้ยไม่ห่วงเหรออย่างผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยอะหาวิตามินมาให้กินหาเวลาให้นอนอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
คือ มันจำเป็นจริงๆค่ะเพราะว่าผู้จัดการหนูขี้เกียจทำงานกว่าหนูอีก
อืม อาเข้าใจ
ถ้ามันลงคิวขนาดนี้แปลว่าหนักหนาแล้ว
อาก็ทำงาน
ใช่ก็มันจำเป็นนะเข้าใจเขากองถ่ายออกกองทีนึงก็คนเยอะอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากแบบไม่อยากหยุดไม่อยากอะไรอะไรเงี้ย
อืม
แล้วหลังจากนี้ก็คือยังรันยาวต่อไปในเรื่องงาน
รันยาวค่ะแต่ว่าก็มันจะไม่ได้หนักเท่าเดือนที่ผ่านมาแล้วอันนี้มันอุบัติเหตุจริงๆค่ะรู้ตัวเลยจริงๆเห็นคิวก็ตกใจแต่ว่าทำอะไรไม่ได้
อืม อืม
แล้วอยากมีแพลนให้ของขวัญตัวเองส่งท้ายปีหรือว่าปีใหม่
เออทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ย
ขอหยุดสัก2-3 วัน4 วันนอนเฉยๆอยู่บ้านอะไรเงี้ยหนังสือสักเล่มฟังเพลงยาวๆขี้เกียจเป็นแบบอะไรเงี้ยพอ
อืม อืมอ้าวปกติก็ไม่ค่อยเที่ยวใช่ไหมไม่ค่อยได้ไป
ไม่ค่อย คือถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็ไปกับครอบครัวบ้างอะไรเงี้ยแต่หนูก็แบบไม่ได้อะไรแล้วปีนี้ก็แบบทำงานเยอะไม่อยากเดินทางเหนื่อยอะไรเงี้ยอยากนอนเฉยๆเป็นผักอะไรเงี้ยค่ะ
อืมปีนี้ผู้จัดการให้หยุดแบบยาวสุดกี่วันอะให้มากสุดกี่วัน
นี่นับหลักชั่วโมงหรือหลักวัน
ไม่แน่ใจเลยอะ
เออ
ฉันได้หยุดยาวสุดกี่วันปีนี้
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยกระทรวงแรงงานไปทางไหนคะ เขาบอกหนูว่า4ค่ะ
เออถึงหรือเปล่า
ชอบซ้อนแผนด้วย
อาอาแล้วปีหน้างานหนักเยอะไหมปีหน้า
ปีหน้าต้นจนถึงกลางน่าจะแน่นอยู่ค่ะแต่พอคาดว่าถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงครึ่งปีหลังจะเหลือแค่เรื่องเดียวถ้าเกิดทยอยปิดอย่างถูกต้อง
อืม
ตามที่ดีลกันไว้
อืมมีอะไรบ้าง
มีสร้อยสบันงาทางช่อง3มีสิเนหาชาลีทางช่องวันแล้วก็มี 46 วันจันพังงานวิวา
อืม
ของ GMM แล้วก็จะมีเรื่องใหม่ที่จะเปิด กลางปีหลังของปีหน้าเฮ้ใช่ค่ะกลางปีหลังของปีหน้าคือถ้าเกิด3เรื่องนี้ปิดอย่างถูกต้องตามกำหนดหนูก็จะได้ถ่ายแค่เรื่องเดียวละ
อืมทุกเรื่องคนละค่ายคนละช่องคนละแบบอันนี้หมดเลยเนาะ
ใช่
เออเป็นไงดีไหมแบบการร่วมงานได้แบบหลากหลายช่องตรง
ดีค่ะก็เห็นการทำงานระบบการทำงานของทุกที่อะไรเงี้ยก็ได้เรียนรู้ผู้กำกับแต่ละคน บทของแต่ละที่อะไรเงี้ยค่ะก็ดีค่ะหลากหลาย
ปีหน้าก็รอติดตาม
ใช่ค่ะว่าจะตุบไม่ตุบนะคะฝากด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ